สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเล่นเกม Lucky Min Disappointing Adventure ต่อจาก อันที่แล้วที่เราเล่นทิ้งไว้ น่าจะประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามั้ง เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า ไม่แน่ใจนะว่าอันนี้เป็นภาคต่อหรือว่า เป็นภาคแบบก่อนที่จะไปเล่นภาคนู้นอะไรอย่างนี้ อ่ะ เริ่ม ว่ากันด้วยเกมแมวที่กวนที่สุด รองจากเนโกะมาริโอมั้ง นี่นะฮะ เปิดมามันจะเหลี่ยมใส่เราโดยการแบบว่ามีหนามไว้ตรงนี้ ขึ้นรถไป เมื่อกี้วอร์ม เมื่อกี้ผมวอร์มเว้ย เมื่อกี้ผมวอร์ม กระโดดข้ามไง ก็กระโดดข้าม เฮ้ย ยังไม่ติดเลย เมื่อกี้ อันเมื่อกี้ยังไม่ติดเลย เอ้า เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลย มา เม้มปาก เม้มปาก ฮึบ ผมว่าเหรียญนี้หลอกเว้ย ไม่เก็บ เอ้า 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 ดีดีดี โอ้ กูตาย นี่ไง นี่ไง ก็ตาย มาใหม่ดิ หรือว่าทางลงมันคือตรงน้ำวะ ฮึบ คืองี้นะฮะ ที่ผมคิดอย่างนั้นคือแม่งมีไอ้นี่ตรงนี้เว้ย แปลว่ามันจะให้เราโดดข้ามลงน้ำชัวร์ เนี่ย เราต้องคิดให้เหนือเกมไว้ทุกคน เซฟ บันไดขึ้นได้ อ้าว เนี่ย อันนี้คิดหนักไป เอ้า ไอ้ แล้วกูไปไงนี่ โอ้ย โอ้ย กูไปไงเนี่ย อ๋อ มันมีตรงนี้ป่ะ ผมเห็นตรงเนี้ยมันน่าจะเหยียบได้ กูยังไม่ได้โดดเลย นี่ไง เหยียบได้ใกล้และ อ๋อหรือว่าตรงนี้วะ ตรงนี้แน่เลย เอ้า ตรงไหนอะตรงกลางเหรอ เออ หรือกลับวะ กลับได้ไหม กลับได้แต่ไม่น่าใช่ทางไป เพราะสีเป็นตรงนี้ ไปไงอะ ไปไงอะด่านเนี้ย งงวะ กดได้ไหม กดไม่ได้ด้วย ไปยังไงวะ เอ๊ะ มันไม่มีทางไปต่อจริงอะเนี่ย หรือกลับไป กลับไปก็ไม่น่าใช่อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน มันย้ายป้ายได้เว้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เอาจริงดิ <laughs> ฉันละเหนื่อยกับเกมอย่างนี้จริงๆ โอ้ย ไอเห็นนี่เก็บได้ปะเนี่ย แล้วมันสลับปุ่มซ้ายขวาผมด้วยอ่ะ เมื่อกี้ผมจะเดินหน้าเว้ย แต่แม่งแบบ ไม่ให้ผมเดินถอยหลังอ่ะ อ๋อ นี่เห็นไหมเห็นไหมผมกดทางนี้นะ แต่มันเดินทางขวาเว้ย ไอเกมเหลี่ยม ไอเกมเหลี่ยม ไม่ได้แดกกูหรอก อันแน่ กลับมาอีกทางหนึ่งเธอ easy ว่ะ นี่ไง เฮ้ย เรื่องแค่นี้มันชิวๆ อันแน่ อ้าว เฮียละ ฮึบ อ๋อ ฮึบ ทางไหนวะ เฮียละ โอเค ฮึบ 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 ไอ้เหี้ยนี่ เอาเหอะ ขอ เกือบไหมล่ะ โอ้ยตก นี่ฮะ เราก็เดิน ฮะ โดดลงไป ฮึบ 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 เกือบแล้วเกือบแล้วอย่าขอร้องอย่าพึ่งอย่าเหลี่ยมเลย ขอเซฟก่อน อ๋อโล่งใจ อันนี้นั่งได้จริงปะเนี่ย มันต้องมีอะไรแน่เลยอะ มันจะผ่านง่ายจริงเหรอ มันจะผ่านแค่นี้จริงดิ มันต้องมีอะไรใส่แน่เลยอะ กูว่าแล้วไง เมื่อกี้มันจะหยุดประมาณตรงนี้ปะ แปลว่าเราต้องเตรียมผมว่าอยู่มุมอะปลอดภัยเว้ย แล้วใครมันจะไปเตรียมทัวร์ทันวะตรงนี้นะตรงนี้นะตรงเมาส์นะทุกคนฮะดูตรงเมาส์ไว้นะ ก็คือถ้าฝั่งซ้ายถึงเมาส์ปุ๊บเอ้ยถ้าฝั่งขวาถึงเมาส์เมื่อไหร่ก็ นั่นแหละ คือตรงที่แบบแม่งจะไอ้นี่เว้ยเราก็ต้องแบบรีบกระโดด ใกล้ละ ฮึบ กูโดดไปไหน หรือว่าเราลงนี่วะลงซ้ายเนี่ยได้ไหม ลงซ้ายแล้วลงขวา ลงซ้าย แล้วก็ไปขวา กูก็ตายโอเคลงซ้ายแล้วก็รีบกระโดดไปไหมได้ไหม ฮึบ เอ้าได้ มีอะไรเปล่า แน่ฮึบ เฮ้ เฮ้ย ไอ้เฮียเกมเฮียนี่ มาใหม่ดิ มา นี่นี่นี่พอดีพอดีมุมนี้ สวยจัดสวยจัดสวยจัดรีบวิ่ง วิ่งไม่ทันวะ โอ้ย ขอใหม่ ก็มาดี ตรงนี้รอดปะ ตรงนี้มันไม่รอดแล้วกูจะรอดยังไงเนี่ย ไหนดูดินี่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 อันแรกโคตรง่ายอ่ะผมบอกเลย อันนี้อาจจะต้องแบบรอก่อนปะแบบใจเย็นใจเย็นเล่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 นใจเย็น เล่นเล่นเล่นใจเย็นเล่นใจเย็นให้กูใจเย็นก็เฮียแล้ว ค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไปฮะ ได้อยู่ โอ้ เอาเหอะ เอ้ย ทำไมมีลิง ทำไมมีลิง คนดูเห็นไหม ทำไมมีลิง โอเค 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 ก็ตกมา โอเคฮะ โอเคฮะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ตรงนี้น่าจะเดินได้ โอเค ค่อยๆเล่น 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 เกมอย่างเงี้ยมันต้องใจเย็น เกมอย่างเงี้ยมันต้องใจเย็น เกมอย่างงี้ แล้วกูจะ ผมว่ารอดได้ก็ตายอยู่ดีเว้ย เมื่อกี้ผมเห็นลิงตรงนี้ ทำอะไรได้อะ อะไรอะ อย่าบอกนะว่ามายืนเชียร์เฉยๆ ถามจริง แล้วเมื่อกี้กว่าจะไปได้เลยนะ เอ้า บทมันจะง่ายก็ง่ายเว้ย เมื่อกี้ เนี่ยวิ่งได้เลย หรือว่าแบบเราเหยียบปุ่มแล้วมันจะทำให้แบบด่านมันเล่นง่ายวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นี่ไง แล้วเราก็รีบวิ่ง รีบวิ่ง วิ่งเร็วสิอีหนู วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็วหนู โอ้ my god อาฮ่า อาฮ่า กูตาย โอเค รีบ ทำเวลา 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 โอ้ เหลือจะเชื่อ แล้วทำไมลิงมีสองตัว คืออะไรอ่ะ ทำไมมีสองตัว มาเยาะเย้ยใช่ไหม แบบ <laughs> มึงไม่ผ่านด่านนี้หรอก กูสร้างมาดี เจ้าของเกมแม่งคงคิดอย่างเงี้ย เออ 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 50ตัวแล้ว achievement เด้ง อืม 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 เมื่อไหร่กูจะได้ไป เออ ดี อ๋อ ข้างหลังมันเป็นโกเลมนี่หว่า อันนี้คือหินที่มันแบบปาใส่เราใช่ไหม บางทีมันก็เยอะไปนะ ไอ้ เอาอีกแหละ เฮ้ย รีบไป โอเค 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 ขวามา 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 เร็ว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 เออเราก็ไปไปเร็ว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 โอเค ตรงกลางไม่อันตรายอ่ะ ผมไม่อยู่แล้วกัน save ฮะ โอ้ยโล่งใจไปเปราะหนึ่ง เดี๋ยวข้างบนทำไมสั่นๆทำไมสั่นๆกูต้องรีบใช่ไหม ต้องรีบใช่ไหม ต้องรีบใช่ไหม ต้อง ขอดูสถานการณ์แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนมันค่อยๆลงมาปะ โอเค เริ่ม ผมบอกเลยว่าเรื่องกระโดดอะผมเซียนมาก เซียนแบบไม่ไหวแล้ว คือถ้าเก่งกว่านี้ก็แบบ ก็มีเยอะแยะฮะ โอ้ย โอ้ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ผ่านได้ ใจเย็น กูมาทำอะไรวะเนี่ย นอกจากเกมผีแล้วก็ต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย เออ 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 ดี เออ ดี ปึ๊บ โอ้ เออเออ เออเออได้ละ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  ฮึบ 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 เฮ้ยมันจะขึ้นแล้วอะ <laughs> มันจะขึ้นแล้วขึ้นให้หน่อยก็ไม่ได้อะดูดิ นิดนึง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 มาแล้วฮึบ ฮึบ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ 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 ไปเร็ว ไปเร็ว โอเคเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ มาแล้ว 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 กำลังมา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  กำลังมา กำลังมา เอ้ยตรงนี้ผมแปลกๆแล้วผมแปลกๆแล้ว ไอ้ตรงสุดท้ายเมื่อกี้อะครับผมว่าแปลกๆว่ะแบบ มันโดดเม็ด เออตอนนี้เอาให้ถึงสุดท้ายก่อนเออ มาแล้ว มาแล้ว ฮึบ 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 ไอ หรือว่าเราติดข้างบนวะเราต้องรีบไปกว่านี้หรอ เออเป็นไปได้ แบบ ไอ้นี่มันไม่พอ โอเคฮะเดี๋ยวเราขอเวลาตั้งใจเล่นแป๊บ ปุ่ม A กับ spacebar กูจะพังอยู่แล้ว เออ อ๋อ ท้อแท้ว่ะคนดู ผมท้อแท้ว่ะ เออ ด่านนี้มันเล่นยากกว่าด่านก่อนหน้านี้อีกอะทั้งที่แบบมันดูไม่มีอะไรอะ เป็นด่านที่ดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แบบก็แค่แบบเราแค่วิ่งให้ทันอะไรเงี้ย แล้วก่อนที่ไอ้นี่จะลงมา มันก็แค่นั้นอะ มันก็แค่นั้นอะแต่ทำไมกูโดดไม่ได้เนี่ย แม่งหัวร้อน หัวร้อนว่ะ ร้อนว่ะ เล่นที่มือร้อนที่หัว เล่นที่มือร้อนที่หัว เกมเพี้ยดิ เกือบได้แล้ว เมื่อกี้เกือบได้แล้ว อ้า ผมไม่อยากด่าเกมเพี้ย ผมไม่อยากด่าเยอะ เดี๋ยวช่องเราจะกลายเป็นแบบว่า ช่องที่มีแบบว่าคำหยาบเยอะอะไรอย่างงี้ ดี ดี เดี๋ยวช่องเรามันจะมีคำหยาบเยอะผมก็ อุ้ยผ่านแล้ว ผ่านแล้วทุกคน เอ้า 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 ไอ้เหี้ย เอาล่ะ คือเราเข้ามาในลิฟต์ใช่ไหม คือคนดูดูตรงปุ่มนี้นะ คือผมอะกดลงล่างเว้ย ลิฟต์แม่งขึ้นบน แต่พอกดลงล่างยาวๆอะ แม่งก็เสือกเร็วเกิน กูควรกดแบบไหน กดแบบกลางๆเหรอ อ่ะกลางๆ เนี่ยลองขึ้นดิ โอเค ขึ้นแม่งก็ขึ้นไว งั้นเราควรแบบ ไอ้เหี้ย งั้นเราควรแบบ โอ้ย มึงให้กูปรับ กดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ <laughs> ผมว่าแถวๆเนี้ยแม่งมีประเด็นละ กูโดดเลยแล้วกัน อ้าวไม่มีอะไรเหรอ เอ้าเอ้ยผมสงสัยว่ะเดี๋ยวขอเดินไปใหม่ได้ไหม เอ้า ฮะคลิกขวา copy ได้ กูว่าแล้วทำไมมีขอบตัด <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> แต่นี้ง่ายนะฮะง่ายกว่าไอ้ เนียนเหรอก้อนเนี่ยไม่เก็บ เอ้า อ๋อต้องเก็บ เราก็ต้องกดกระโดดป่ะเมื่อกี้ เออต้องกดกระโดด แล้วก็ต้องกดลงลิฟต์ แล้วก็ต้องกดขึ้นลิฟต์ มาได้ ลงเร็วกว่าโอ้โหยากอะเนี่ยลงเร็วเกินก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ยแม่งมินิเกมสไตล์ไหนวะเนี่ยมินิเกมสไตล์แบบว่ากิ้งชนเหรอ แล้วไม่กระโดดล่ะลูก ไอ โอ้ โอเคเลย โดดฮะ โดดไป โดดไป ลงล่าง ขึ้นบน ขึ้นบนก็ยังไม่ได้ฮะต้องโดดด้วยโดดไป ลงล่าง ขึ้นบนโดด ปกติผมกดขึ้นบนเฉยๆผมก็รอดนะตรงเมื่อกี้ ลง ขึ้น โดด ลง ขึ้น โดดโดด เอามึงติดไร มึงติดไร ตั้งนานไม่ติด โดด ลงล่าง ขึ้นบน โดด โดด ขึ้นบนโดดโดด โดด โดด ขึ้นบนอ้า โอเคโอเคโอเคไม่โดด ลงล่างฮะ โดด บนโดด โดด โดด ลงล่าง ขึ้นบนโดด โดด อันนี้โดดโดดเร็วไป โดด ลงล่าง ขึ้นบนโดด โดด โดด ลงล่าง ขึ้นบนโดด โดด นิดนึงนิดนึง โดดฮะ ลงล่าง ขึ้นบนโดด โดด โดด ขึ้นบนโดด โดด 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 ขึ้นบนโดด โดด โอเค เอ้า ผ่านไงวะเนี่ย หรือว่า นึกว่าย้ายธงได้ เอ้า มันผ่านไม่ได้อะคนดู โอ้โห แล้วหนามมันเยอะมากอะ เอา โอ้ย อ่ะ นี่ไง โอเค Thank you for paying ถ้าได้เหรียญ คืออะไรอ่ะ อันต่อไปเป็นกับดักอันสุดท้ายเหรอ เขาบอกให้เก็บเหรียญนะครับ ภาพเดิมเลย ภาพเดิมเลย ต้องกลับไปเหรอ อ๋อ น่าจะกลับมาหน้าแรกละมั้ง คง โอเค คงไม่มีอะไรแล้ว อันนี้คงไม่มีอะไรจริงๆแล้ว ก็ ขอบคุณคนดูทุกคนที่ ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์กันได้ ผมชอบอ่านเมนต์มากเลย วันนี้เราก็ลงแบบว่าคลิปแบบชิวๆบ้างอะไรอย่างนี้ ก่อนหน้านี้เราเล่นแบบเกมผี เกมผีจน channel ผมจะกลายเป็นช่องผีอยู่แล้ว ก็มาเกมอะไรแนวนี้บ้าง คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะ ที่ดูจนจบ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ